ไม่อยากกินอกไก่จะสามารถกินอะไรแทนได้บ้างนะคะ โปรตีนมันไม่ได้มีแค่อกไก่นะ มันมีตั้งมากมายหลายอย่างที่เราจะสามารถทานแทนได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาหาอาหารทานนะคะ แบบโปรตีนอย่างอื่นทานนะคะ เก๋ก็จะแนะนำเลยนะคะ ถ้าเป็นโปรตีนอย่างที่เก๋กินอยู่เนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะคะ แล้ววันนี้เก๋ก็จะมากินนะคะ ชง shake กินนะคะ ปั่น shake ดีกว่า อย่าเรียกว่าชงเลยก็ยังคงอยู่ที่รสสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เมื่อวานนี้กินแล้วติดใจมากทุกคน อ่ะวันนี้ หอมนะคะ เก๋จะใส่แบบโปรตีนแบบนี้ไปเลยนะคะ ใครที่แบบว่าไม่มีเวลานะ ไม่มีเวลาเตรียมอาหารเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอกไก่เป็นเนื้อปลาเป็นไข่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถกินแบบนี้นะ ชงง่ายมากนะคะ วิธีการชงก็แบบ ใส่แบบนี้เลยง่าย ๆ แบบนี้นะคะ แล้วมันก็ วันนี้อยากจะกินแบบรสกาแฟด้วยบอกเลยว่าผสมได้แบบตามใจปากเราเลยนะ ว่าเราแบบชอบกินแบบไหนนะคะวันนี้อยากจะกินใส่กาแฟด้วยก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ของเมืองไทยนะคะ ยังอยู่ยังเหลืออยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเหลืออยู่นิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ทิ้งกระป๋องสักที แล้วเก๋ก็จะไม่ลืมเติมโปรไบโอติกด้วยนะคะ ใครที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายไม่ดีนะ อย่าลืมกินตัวโปรไบโอติกนะคะ ตัวนี้มันจะดีหน่อยที่ว่ามันจะไม่มีน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่ากับสุขภาพเราเนาะกับลำไส้เราโดยที่ไม่ต้องมีน้ำตาลเข้าไปในร่างกาย แล้วมาถึงตัวเด็ดของเก๋วันนี้นะคะ ก็คือตัว เม็ดมะม่วงนั่นเองนะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะปั่นแล้วนะแล้วเลยนะคะ นี่มีเม็ดมะม่วงยังแบบหยาบๆอยู่นะคะ ดูสีน่ากินไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบเชคนะคะ กาแฟ สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต โอ้โห